โค้ชครับปัจจุบันเนี้ยมันเข้า
ประมาณ
buy ได้ไหมครับ
อ่ากรณีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะเข้า buy เราต้องให้ Sto ตัดขึ้นไปเนาะแล้วก็ วี สอง ทำ step เขียวด้วยถูกไหมเอ่ย
ใช่ครับ
วีสองทำ
อันนี้
step เขียวด้วย แล้วก็ปิดเขียวเหนือ pivot เหนือ จี อาร์ ไอ แดงเข้าได้ แต่นี้ยังเงื่อนไขยังไม่ครบ
ก็คือ คือเงื่อนไขก็รอ วี สอง ให้มี step เขียวถูกไหมครับตอนนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ เขาต้องไปด้วยกัน
ฟิลเตอร์ก็เริ่มเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะ
แล้วแท่งปิดเหนือแดงก็คือมีโอกาสที่จะเข้า buy ได้แล้วไปปิด ที พี ที่เส้นม่วงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเงื่อนไขครบ ที พี แรกเราจะดูแนวราคาเก่าตัวนี้เนาะมันเป็นต้านเล็กๆ
อ๋อ
ถ้าหลุดต้านเล็กนี้ได้เขาก็ไปหาเส้นม่วงได้
โอเคครับ
เคลียร์ไหม
เฮียครับก็คือเหมือนกับผมอยากจะรู้ว่าได้ไหมเหมือนกับโค้ชยกตัวอย่าง
จ้ะได้ได้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ย checklist ยังไม่ครบ ถูกไหมเอ่ย
ใช่ใช่
checklist ที่เราจะเข้ายังไม่ครบนะคะ ถ้าครบก็เข้าได้